05 ค่ะนะครับศูนย์มาอีกไหมครับงวดนี้นะฮะถ้าศูนย์มาอีกเนี่ยศูนย์จะมาติดต่อกันหลายงวดแล้วนะครับศูนย์จะมาติดต่อกันหลายงวดแล้วนะครับสวัสดี 2,000 คนด้วยนะครับใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแบ่งปันแนวทางให้คนอื่นด้วยนะครับผมเชื่อว่ายิ่งให้ยิ่งได้นะครับถ้าทุกท่านแชร์ออกไปนะครับไม่แน่จะเป็นญาติพี่น้องของท่านที่มาเห็นแนวทางนี้นะครับถ้าแนวทางนี้เข้านะครับชอบ58ค่ะชอบ58ค่ะนะครับถ้าแนวทางนี้เข้านะครับทุกท่านครับ 2,000 คนที่ดูตอนนี้นะครับ ไปกดติดตามเพจไว้ก่อน นะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามเพจไว้นะครับให้ไปกดติดตามเพจไว้ตอนนี้เลยนะครับถ้าเลขเข้ามานะครับเลขเข้ามาแล้วตามหาเพจผมไม่เจอนะครับ ตามหาเพจผมไม่เจอนะครับเพราะฉะนั้นให้ไปกดติดตามเพจไว้ก่อนนะครับก่อนที่จะ ไม่ได้เจอเพจผมนะครับเลขเข้ามาตามหาเพจผมยากไปตามหาเพจผมในกลุ่มไม่เจอนะครับให้ไปกดติดตามเพจไว้นะครับดีไม่ดีไปโดนเพจปลอมอีกนะครับอันนี้คือเพจจริงนะครับให้ไปกดติดตามเพจไว้เลยนะครับตัวต่อไปนะครับ5นะครับ6นะครับเขาให้มา5 6แล้วก็2เลขผู้ใหญ่ใจดีผมบอกแบบนี้นะครับเลขผู้ใหญ่ใจดีนะครับเขาให้มาเป็นเลขชุด3ตัวนะครับใครจะจับวินเองได้จับได้นะครับอันนี้ผมไม่ว่านะครับเพราะว่าเขาบอกมาแล้วนะครับว่าเลขผู้ใหญ่ใจดีนะครับเขาให้แค่3ตัวพอ นะครับเขาให้แค่3ตัวพอเลขผู้ใหญ่ใจดีนะครับเพราะฉะนั้นนะครับใครนะครับสวัสดี 2,100 คนด้วยนะครับตอนนี้คนเริ่มเข้ามาเยอะแล้วนะครับสวัสดีค่ะอาจารย์กดเข้ากลุ่มไม่ได้เลยค่ะกดยังไงคะ ผมจะบอกยังไงดีนะครับมีบางท่านบอกว่ากดเข้ากลุ่มไม่เป็นนะครับอ่ะ มันจะมีลิงก์อยู่ตรงนี้นะครับผมจะบอกเนี่ยมันจะมีลิงก์อยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยที่มันเป็นภาษาอังกฤษนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับกดลิงก์ปุ๊บนะครับเนี่ยมันจะเด้งมาที่หน้าไลน์นะครับแล้วกดเปิดแอปนะครับเนี่ยเข้ามาแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ นะตอนนี้คนเข้ามาเยอะมากแล้วด้วยนะครับถ้าเต็มก็คือเต็มนะครับสำหรับ 2,100 คนที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับ แอดใส่แว่นไลฟ์สดไหมคะ แอดใส่แว่นไลฟ์สดไหมคะจำได้จำได้ตามตลอดนะครับ พรุ่งนี้มีเฮ35ตั้งรายการโปรดแจ้งเตือนทุกครั้งค่ะนะครับคุณวันนาว่าใครที่ไม่แจ้งเตือนนะครับเวลาผมไลฟ์สดนะครับให้กดรายการโปรดไว้นะครับมันจะแจ้งเตือนตลอดนะครับพรุ่งนี้มีเฮ35นะครับ57 58 59ชอบ5กันนะครับแต่ผมให้มาไอ้เลขผู้ใหญ่ใจดีให้มาเป็น56นะครับตัวแรกนะครับ56นะครับ นะบางท่านอย่าไปจับเอาเองได้บางคนชอบ5นะครับแต่ว่าเขาให้มา56นะครับเลขลับคือเลขอะไรคะอาจารย์นะครับอ่ะผมจะบอกว่าตรงนี้เลยนะเลขลับนะครับคือเลขที่ เขาจะมาให้ก่อนวันออก1วันนะครับผมบอกแบบนี้แล้วกันนะครับ เลขลับนะครับเขาจะออกนะครับ วันก่อนวันออกนะครับเขาจะให้มาก่อนวันออกนะครับ1วันนะครับ เพราะว่าถ้าเขาให้มาเขาไม่ได้ให้ผมคนเดียวด้วยนะครับถ้าเขาให้ไปหลายที่เนี่ยมันจะอั้นก่อนเขาบอกแบบนี้นะครับ มันจะอั้นก่อนแล้วผมบอกนะตรงนี้เลยว่าใครที่ติดตามผมมานานนะครับใครที่ทันเลขลับบ้างเลขลับบ้างเอาแบบนี้ดีกว่านะครับใครทันเลขลับบ้างนะครับ คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับว่าเลขลับออกออมสินบ่อยไหมออกรัฐบาลบ่อยไหมนะครับ ใครที่มาใหม่นะครับหรือว่าใครที่ยังไม่เคยดูผมนะครับให้ดูที่คอมเมนต์เป็นหลักเลยนะครับให้อ่านที่คอมเมนต์เป็นหลักเลยนะครับว่าเลขลับเนี่ยมันเข้าจริงไหมนะครับ ว่าเลขลับเนี่ยเข้าจริงไหมนะครับสวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีด้วยนะครับเลขลับเนี่ยใครที่ทันเลขลับหรือว่าใครที่เคยได้รับโชคกับเลขลับผมนะครับ นะ คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับว่าเข้าจริงไหมนะครับ ว่าเข้าจริงไหมนะครับ นะเลขลับเนี่ยมีไม้เห็นบ่อยมากนะครับสวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีด้วยนะครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับสวัสดีหลายๆคนด้วยนะครับสวัสดีทั้ง 2,300 คนที่ดูตอนนี้นะครับ ฮะบางคนบอกว่า568 563 562นะครับเลขลับนะครับผมบอกเลยห้ามพลาดเลขชุดนี้นะครับ ผมบอกเลยว่ามีไม้เห็นบ่อยมากใครที่ตามออมสินนะครับใครที่ตามออมสินใครที่ตามอะไรต่างๆนะครับออกออมสินบ่อยมากครับเลขลับเลข ใครที่ตามออมสินนะครับบอกเลยสวัสดีค่ะออมิจูใจดีนะครับออมสินบ่อยมากนะครับสวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีทุกท่านเลยนะครับสวัสดีหลายๆคนด้วยนะครับผมบอกนะตรงนี้เลยนะครับว่า สุดจริงๆนะครับออกบ่อยมากจริงๆนะครับผมกล้าบอกได้เลยนะครับออกบ่อยมากจริงๆนะครับ สวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีด้วยนะครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ อ่ะตัวต่อไปนะครับเขาให้มา 2,400 คนแล้วนะครับสวัสดีค่ะอาจารย์สุดหล่อเคยถูกด้วยค่ะนะครับงวดที่แล้วเฉียดเลยเสียดายมากนะครับพี่เอนะครับเพิ่มนานๆทีจะเจอพี่เอเข้ามาคอมเมนต์นะครับ นานๆทีจะเจอพี่เอเข้ามาคอมเมนต์นะครับสวัสดีครับพี่เอสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีหลายๆคนด้วยอย่าลืมนะครับไปกดติดตามเพจไปด้วยนะครับ562นี่นะครับได้เลขลับกับอาจารย์บ่อยมากนะครับแสดงว่ามีคนได้เลขลับเยอะมากนะครับ บางท่านอาจจะเข้ามาใหม่นะครับอาจจะไม่ทันนะไม่เป็นไรนะครับงวดนี้มาเอางวดแรกนะครับใช้คำว่ามาเอางวดนี้เป็นงวดแรก นะครับ มาเอางวดนี้เป็นงวดแรกนะครับสำหรับใครที่ติดตามมานานทราบดีอยู่แล้วนะครับเลขลับเลขมหาเฮงเลขมงคลนะครับสวัสดีค่ะนะครับไปกดติดตามไว้นะครับถ้าเลขเข้าเมื่อไหร่นะครับทุกท่านจะได้ไม่พลาดนะผมบอกนะตรงนี้เลยนะครับถ้าเลขเข้ามางวดหน้าจะได้มาเอาอีกนะครับสวัสดี2,400 คน 2,500 คนนะครับออกออมสินบ่อยมากครับเลขลับนะครับนั่นไงนะครับคุณพรพันธ์บอกว่าทันค่ะนะครับ แสดงว่าทันนะครับสวัสดีค่ะอาจารย์นะครับกดเข้ากลุ่มยังไงคะนะครับ แมนอีหลีค่ะมักออกออมสินว่าสันนะฮะออกออมสินก็ออกบ่อย562ใครที่อยากไปจับเลขได้จับได้เลขผู้ใหญ่ใจดีงวดที่แล้วนะครับเลขผู้ใหญ่ใจดีนะครับงวดที่แล้วนะครับเขาให้มา301นะครับแล้วออกเลขออก อะไรนะ2 012นะครับ นะเลขออก012งวดที่แล้วนะครับถ้ามันมีไม้เห็นอีกผมบอกเลยนะครับว่า เลขผู้ใหญ่ใจดีนะครับให้แม่นมากนะครับ พลาด1แต้มพลาดหลักเดียวนะครับใช้คำว่าพลาดหลักเดียวเลย นะครับพลาดหลักเดียวตลอดเลยนะครับสวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีด้วยนะครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับสวัสดีหลายๆคนด้วยนะครับสวัสดีทั้ง 2,500 คนที่ดูตรงนี้เข้าไลน์ไม่ได้จ้ะแชร์วนไปจ้ะนะครับ562มีใครชอบไหมอ่ะใครชอบ562บ้างเดี๋ยวผมจะไปเริ่ม ถ้าบอกว่ามีคนชอบเลขนี้นะครับเดี๋ยวรอดูเลขลับก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มให้เลขลับเลยนะครับใครรีบไปก่อนได้เลยนะครับเพราะว่าวันนี้นะครับเป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับผมบอกได้เลยว่าทีเด็ดอยู่ตรงนี้นะฮะทีเด็ดอยู่ตรงนี้เลยนะครับสวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีด้วยนะครับทีเด็ดอยู่ตรงนี้เลยนะครับกดเข้ากลุ่มไม่ได้ค่ะกดเข้าได้นะผมนะครับชอบ562ค่ะ62อันแล้วค่ะนะครับชอบค่ะตามทุกงวด62 52ค่ะอ่ะมาดูกันเลยนะครับเลขผู้ใหญ่ใจดีนะครับตัวแรกเอ้ยไม่ใช่เลขลับนะครับตัวแรกนะครับอันนี้เป็นครั้งแรกเลยหรือเปล่านะครับเอ้ยไม่ใช่น่าจะเป็นครั้งที่2นะครับตั้งแต่ที่ผมให้มาปีกว่า2ปีเนี่ยนะครับ ที่เขาให้เลขเบิ้ลมานะ เขาให้เลขเบิ้ลมานะครับเป็นตัวแรกเลยนะครับ ชอบ562มากค่ะกดไม่ได้ค่ะนะครับกดได้อยู่นะนะครับผมจะบอกยังไงดีนะครับมันกดได้นะครับ คนที่มาใหม่นะครับให้ดูที่คอมเมนต์เป็นหลักเลยนะครับให้ดูที่คอมเมนต์เป็นหลักเลยนะครับเพราะว่าไม่ต้องเชื่อผมก็ได้นะครับเชื่อคนที่เขาดูเชื่อคนที่เขาติดตาม นะครับ มาเลก็มาจ้านะครับมาเลก็มีมาให้เห็นบ่อยนะครับตัวต่อไปนะครับ37นะครับ66กับ37เข้าไม่ได้ค่ะนะครับตัวต่อไปนะครับ <coughs> สวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีด้วยนะครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับสวัสดี 2,500 คนนะครับผมอ่านไม่ทันเลยนะ <laughs> ผมอ่านคอมเมนต์ไม่ทันจริงๆนะครับ ตัวต่อไปนะครับ38นะครับ เขาให้มา4หางนะครับเขาให้มา4หางนะครับ66 37 38นะครับสวัสดีค่ะอาจารย์แชร์แล้วค่ะแชร์แล้วครับแชร์10แชร์เลยค่ะคุณสุมาลีนะครับขอบคุณมากนะครับแชร์ลงกลุ่มแนวทางก็ได้นะครับสวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับสวัสดีหลายๆคนด้วยนะครับ กดเข้ากลุ่มได้นะครับกดเข้ากลุ่มได้นะครับ กดเข้ากลุ่มได้ไหมคะกดเข้ากลุ่มได้นะครับกดลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้เลยนะครับ กดเข้ากลุ่มได้นะ โอเค ตัวสุดท้ายนะครับ 2,400 คนที่ดูด้วยกันในตรงนี้นะครับ อ่ะปากกามันไม่พอนะครับเขียนเล็กๆเอาแล้วกันนะฮะ อ่ะนะครับ 56266373878นะครับ เล่มึงแชร์ปิดกลุ่มนะ
ฮะ
มึงแชร์ไปลงวัยรุ่นนี่แหละ
เรื่องจริง อืม โอ้จะว่าไง
โอเคเนาะนะครับโอเคยังครับเดี๋ยวผมจะไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะไปแล้วนะครับ